กาโน่รักคุณสวัสดีครับวันนี้ผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์กลับมาอีกครั้งครับทางช่องYouTube นะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Gano Excel แก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นสินค้าหลักของบริษัทอย่างหนึ่งเลยหมวดหมู่หนึ่งเลยนะครับเป็นสินค้าที่สามารถ สัมผัสได้ง่ายนะครับดื่มง่ายกินง่ายใช้ง่ายนะครับแนะนำคนอื่นก็ง่ายด้วยนะเพราะว่าจะมีประสิทธิภาพเห็นผลได้ชัดเจนแล้วก็มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมากนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเครื่องดื่มผสมหลินจือกาโนเอ็กเซลของเรานะครับแต่ว่าเครื่องดื่มของกาโนก็มีอยู่หลากหลายชนิดวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของกาแฟกาโนแล้วจะยังไม่ได้เจาะรายละเอียดเป็นตัวๆนะครับแต่ผมจะพูดโดยภาพรวมของกาแฟกาโน่ก่อนว่ากาแฟกาโน่เอ็กเซลเนี่ยเรามีข้อดีตรงไหนนะเพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลยนะครับอันที่1ครับเราต้องคุยกันในเรื่องของส่วนประกอบ นะส่วนประกอบของกาแฟกาโน่ส่วนประกอบอันที่1นะครับเป็นกาแฟ อาราบิก้า ตรงนี้ผมขอขยายความนิดนึงเพื่อความชัดเจนนะครับโดยปกติแล้วสายพันธุ์กาแฟที่เราใช้ดื่มกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยหลักๆมันก็จะมีอยู่ประมาณ2หรือ 3 สายพันธุ์แต่ที่บ่อยที่สุดเลยที่เราใช้กันเป็นประจำเลยเนี่ยนะครับจะเป็นสายพันธุ์อาราบิก้าและสายพันธุ์โรบัสต้านะข้อแตกต่างที่สำคัญครับอาราบิก้าเป็นกาแฟที่มีคาเฟอีนต่ำส่วนโรบัสต้านั้นจะมีคาเฟอีนที่สูงกว่านะพอพูดตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็โยงมาถึงในเรื่องสุขภาพดังนั้นถ้าเราจะดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ ไม่ให้เกิดผลที่มากเกินจากคาเฟอีนมันก็ควรจะต้องเลือกอาราบิก้า นะแล้วอาราบิก้ามาจากที่ไหนล่ะ นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่า สถานที่ที่จะปลูกกาแฟอาราบิก้าได้ดีเนี่ยมันจะต้องเป็นที่ที่อยู่ในบริเวณ เข็มขัดของโลกนะครับนั่นก็คือเส้นศูนย์สูตรอยู่ในแถบบริเวณนั้นแต่จะต้องเป็นที่ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลขึ้นไป นะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ 800 เมตรนี่จะดีมากเลยนะครับแต่จริงๆบางทีมันไม่ถึงหรอกส่วนใหญ่นะครับยกเว้นว่ากาแฟบางที่อาจจะมาจากเขตเทือกเขาเขตภูเขาที่ราบสูงแบบนั้นนะแต่ว่ากาแฟตรงนี้เนี่ยถ้ายิ่งขึ้นในที่สูงนะครับมันจะสุกช้าการสุกช้าเนี่ยเขาจะสะสมสารอาหารในเม็ดกาแฟได้ดี นะครับแล้วก็บริษัทกาโนเอ็กเซลเนี่ยเราเลือกใช้กาแฟอาราบิก้า 100% เลยครับในทุกสูตร นะเป็นอาราบิก้าที่เราเลือกใช้มาจากประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใหญ่มากครับแล้วก็อยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรแล้วก็มีเทือกเขาเขตที่สูงที่ราบสูงภูเขาตรงนี้อยู่หลายที่เขาจะมีกาแฟที่มีรสชาติดีมีชื่อเสียงหลายที่เลยครับแล้วก็ที่สำคัญครับดินที่ เกาะอินโดนีเซียเนี่ยมันจะเป็นดินภูเขาไฟจะทำให้การปลูกกาแฟเนี่ยนะครับได้แร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ในดินนะมันก็จะส่งผลต่อความมีรสชาติที่ดีมีคุณประโยชน์ที่มากขึ้นของกาแฟนะครับอันนั้นคือ ข้อ ที่เป็นที่มาที่ไปเรื่องชนิดหรือว่าสายพันธุ์ของกาแฟอันที่สองครับ เป็นเรื่องของครีมเทียมนะกาแฟของกาโน่เนี่ยหลายๆสูตรจะต้องมีครีมเทียมเป็นส่วนประกอบนะครับทีนี้ครีมเทียมที่เขาใช้กันอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบอันที่หนึ่งเลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมนะครับตรงนี้เนี่ยหลายคนที่เป็นมังสวิรัติครับเขาก็กังวล นะว่าเขาคงดื่มไม่ได้ นะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก นมนะครับพวกทานเจทานมังพวกนี้บางทีเขาอาจจะไม่สามารถจะดื่มตรงนี้ได้อันที่สองครับ นอกจากมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมแล้วเนี่ยแน่นอนครับมาจากสัตว์เพราะฉะนั้นมันจะมีคอเลสเตอรอล นะอันนี้ก็อาจจะไม่ดีสำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องหลอดเลือดเรื่องคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดนะครับนะก็จะไม่เหมาะนะอันที่3ครับ บางทีเนี่ยครีมเทียมเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไขมันที่แปรรูปไขมันที่เขาดัดแปลงนะครับสูตรแล้วก็ผลิตออกมาเพื่อที่จะให้มันเป็นผงครีมเทียมตรงนี้เนี่ยกลุ่มพวกนี้มันจะเป็นไขมันทรานส์นะครับไขมันที่มีการแปรรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ไปทุกวันเขามีงานวิจัยชัดเจนแล้วครับว่าเจ้าไขมันทรานส์พวกนี้นะครับมันสามารถที่จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดอุดตันได้ นะฮะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันนะครับนำไปสู่โรคหัวใจโรคไตได้นะครับ มันจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพนะดังนั้นเนี่ยบริษัทกาโน่มีแนวคิดที่เป็นเรื่องสุขภาพเราเลยนำเสนอเป็นครีมเทียมที่ผลิตมาจากธรรมชาติแท้ๆนั่นก็คือส่วนที่เขาเรียกว่า Palm Kernel Oil นะครับเป็นส่วนที่เขาแยกออกมาจากเม็ดในของปาล์ม นะครับในเม็ดของปาล์มเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าท่านดูรูปประกอบท่านจะเข้าใจ นะครับส่วนนอกเนี่ยนะครับเขาจะเอาไปผลิตเป็นน้ำมันปาล์มแต่ว่าส่วนในเม็ดของมันเนี่ยข้างในในนั้นเนี่ยครับมันจะเป็น ส่วนที่เขา แยกเอาออกมาทำเป็นน้ำมันเครื่องสำอาง ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ใช้ในการทำเป็นครีมเทียมตรงนี้ นะครับซึ่งบริษัท Gano Excel เนี่ยครับเราได้รับครีมเทียมตรงนี้มาจากบริษัทที่เขาผลิต นะเพื่อส่งออกน้ำมัน ในเครื่องสำอางใช้ทำเครื่องสำอางเนี่ยส่งไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้ทำครีมเทียมของบริษัท Gano Excel นะครับทีนี้ไอ้ส่วนที่เป็นข้างในเนี่ยครับ ที่เรียกว่า palm kernel oil เนี่ยที่เราเอามาทำน้ำมันปาล์มเนี่ยนะมันจะไม่มีคอเลสเตอรอล เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มาจากพืช นะครับนะไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็จะมีในส่วนวิตามินเคด้วยครับ นะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยนะครับเป็นวิตามินเคก็จะ ทำให้ เลือดของเราอะครับคือมันก็จะไม่แข็งตัวนะลดโอกาสที่เลือดมันจะแข็งตัวเป็นก้อนเป็นลิ่มพวกนั้น นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอันนึงก็คือมันช่วยยืดอายุการเก็บรักษานะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าครีมเทียมอันนี้เนี่ยมันจะมีอายุการเก็บที่นานโดยที่จะไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายนะถ้าเรียกชื่อก็คืออาจจะเกิดออกซิเดชันอะไรพวกนี้ได้ยากขึ้นเก็บได้นานขึ้นนะกลิ่นสีก็จะไม่เพี้ยนนะอันนี้เป็นข้อดีนะครับ ต่อไปครับเราก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของส่วนที่3นะกาแฟกาโน่ย่อมต้องมีหลินจือนะครับหลินจือในส่วนนี้ผมย้ำเลยนะครับทุกท่าน มันเป็นหลินจือที่ละลายน้ำได้และบริษัทกาโน่เอ็กเซลของเรา เป็นบริษัทแรกเลยครับของโลกที่สามารถสกัดเห็ดหลินจือในรูปแบบละลายน้ำได้ 100% แล้วก็เอาเจ้าส่วนผสมตรงเนี้ยไปผสมกับเครื่องดื่มต่างๆที่บริษัทมี นะครับอันนั้นก็คือไปผสมในเครื่องดื่มแต่ถ้าเราแยกเป็นแคปซูลนะครับใส่กระปุกเป็นแคปซูลจำหน่ายต่างหากผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือเรชิโก นะครับเรชิโกนะครับตัวนั้นเนี่ยจะเป็นหลินจือละลายน้ำ 100% นะครับนะเพราะฉะนั้น บริษัทกาโน่เนี่ยครับการที่เขาจัดจำหน่ายกาแฟเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งหวังว่าจะเกาะกระแสนะครับท่านผู้ผลิตท่านผู้บริหารหลักเนี่ยนะครับที่ทำการคิดค้นแล้วก็ ขายทั่วโลกเลยเนี่ยเขามีแนวคิดว่า เขาอยากจะนำเสนอนำส่งยากาโนเอ็กเซลที่เขาสกัดได้เนี่ย ส่งถึงมือผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดครับ แต่ว่าบางคนบอกว่าฉันไม่เจ็บป่วยฉันไม่กินยาบางคนบอกว่าสินค้าราคาขนาดนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อม ดังนั้น จะสอดแทรกอย่างไรครับที่จะสามารถแพร่กระจายสู่คนทั่วทั้งโลกได้มากที่สุด กาแฟเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่มีการซื้อขายมีมูลค่าเป็นอันดับ2ของโลกรองจากปิโตรเลียมหรือว่าพวกเชื้อเพลิงดังนั้นสอดแทรกเห็ดหลินจือลงไปในกาแฟเป็นความคิดที่สุดยอดมาก นะครับนะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาทำกาแฟให้เป็นมากกว่ากาแฟนะจุดต้นกำเนิดมาจากตรงนี้นะครับนะแล้วก็แน่นอนครับคนที่เจ็บป่วย ไม่มาก หรือคนที่อยากดูแลสุขภาพบำรุงดูแลสุขภาพในรายวันเพราะในแต่ละวันเราไม่ทราบใช่ไหมครับว่าเรากินอะไรหรือว่ามี สารพิษเกิดขึ้นในตัวเราจากไหนจากวิธีการที่เราอาจจะกินอาหารหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่หรือว่าทำงานหรือแม้กระทั่งกินยาแผนปัจจุบันที่เป็นเคมีสังเคราะห์สะสมอยู่เรื่อยๆนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นพิษรายวันที่เราก็ต้องรับเข้าไปเพราะฉะนั้นนะครับการดื่มกาแฟที่มีส่วนผสมของหลินจือรากและดอก 6 สายพันธุ์จากบริษัทกาโนเอ็กเซลมีผลครับในการค่อยๆทำให้สุขภาพดีขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับถ้าไม่ได้เจ็บป่วยมากไม่ได้มีปัญหาสุขภาพมาก บางท่านเนี่ยนะครับหลายท่านเลยดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับอาการป่วยก็บรรเทาขึ้นนะสุขภาพก็ดีขึ้นอย่างน้อยๆเลยสุดที่น้อยๆที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับก็คือในเรื่องของ ขับถ่ายดีสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับไม่ง่วงเหงาหาวนอน active ขึ้นนะมีพลังงานพร้อมที่จะทำงานนะครับนู่นนี่นั้นหลายอย่างมากขึ้นตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วน ในเรื่องของส่วนประกอบนะเทปต่อไปครับเราจะคุยกันเจาะลึกลงไปอีกในเรื่องของประโยชน์ของกาแฟอาราบิก้าแล้วมาบวกด้วยหลินจือกาโน่ด้วยไม่ใช่อาราบิก้าเดียวๆนะครับอันนี้เป็น double คูณ 2 เลยนะครับวันนี้ผมเภสัชกรณัฐวัฒน์ลาไปก่อนครับฝากติดตามครับนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็บอกต่อกับคนที่ท่านรักแล้วก็หวังที่จะให้เขามีสุขภาพดีให้เขาได้มีทางเลือกนะครับกาโนเอ็กเซลเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางครับที่เรามั่นใจว่าถ้าคุณเลือกเราแล้วเราจะทำให้คุณมีสุขภาพดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ